ครั้งถัดไปนะครับ มันก็
แห้งไว แข็งแรง ทนต่อใบ ชนกระดาษทราย ปัดเงาได้ เรซินสายพันธุ์แข็งโล่ทอง
ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับจะพามาแนะนำทริคเล็กๆนะครับสำหรับบางคนนะครับที่ต้องการใช้ปากกาแล้วขี้เกียจปรับเส้นบ่อยๆนะครับ บางคนเนี่ยจิ้มมาอย่างเงี้ยอ่ะต้องมานั่งปรับเส้นให้เป็น hairline หรือบางคนเป็นเส้นใหญ่มาเลยแบบนี้นะครับ บางคนก็ต้องพอเราจิ้มดราฟเส้นเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องมานั่งปรับเส้นเป็น hairline ใช่ไหมบางคนใช้เส้นเล็กกันเนาะทีนี้เราจะตั้งค่ายังไงนะครับ ให้มันเป็น hairline ตลอดเวลานะครับ โดยที่เราจิ้มมาปุ๊บแล้วมันตั้งค่าแล้วก็สีก็เปลี่ยนไปเลยนะครับ อย่างอันเนี้ยผมมันเป็นที่0.57 นะครับ ซึ่งมันก็ยังใหญ่อยู่สำหรับผม ผมจะใช้เป็น hairline นะทีนี้เราจะตั้งค่ายังไงให้มันจิ้มแล้วมันเป็น hairline แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีแดงโดยที่เราไม่ต้องไปเปลี่ยนละนะครับเรามาดูวิธีการตั้งค่ากันนะครับ เบื้องต้นนะครับ ให้กดที่รูปบวกตรงนี้นะครับ ตรงด้านซ้ายนะแล้วเลื่อนมาหาคำว่า outline นี่ outline tool ตรงนี้นะครับ outline tool นะครับ ถ้าของใครยังไม่ติ๊กอยู่เนี่ย ก็ติ๊กนะครับ ติ๊กปุ๊บแล้วมันจะเกิดไอคอนขึ้นมาตรงนี้นะครับติ๊กเสร็จแล้วนะครับ มันจะเกิดไอคอนขึ้นมาตรงนี้นะครับ ทีนี้กดคลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วกดคำว่า outline pen นะครับ ทีนี้มันขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสกดโอเคได้เลยนะครับ กดโอเคแล้วนะตรงนี้นะครับ ให้เราตั้งค่านะครับ เลือกเป็น hairline นะครับ ถ้าใครใช้เส้นใหญ่ก็ใช้ไปนะครับ ส่วนตัวผมผมจะใช้เป็น hairline เนาะผมจิ้มปากกามาปุ๊บผมต้องการให้เป็น hairline เลยนะครับ ผมขี้เกียจเอาเมาส์ขึ้นไปเปลี่ยนข้างบนนะครับ ส่วนสีนะครับของเส้นนะครับ ผมต้องการให้เป็นสีแดงนะครับ โอเคไหมเพียงเท่านี้นะครับ เราตั้งค่าเสร็จแล้วเราก็กดโอเคนะครับ ทีนี้เวลาเราใช้ปากกาในครั้งถัดไปนะครับ มันก็จะเป็น hairline เลยเห็นไหมนะครับมันก็จะเป็น hairline และเป็นเส้นสีแดงเลยนะครับถ้าเราอยากเปลี่ยนเป็นเส้นสีอื่นเราก็เปลี่ยนนะครับ กดที่ตัวนี้เดิมเดิมนะครับเอามาคลิกด้านนอกก่อนนะครับ กดที่ pen นะครับ แล้วกดโอเคนะครับ แล้วเปลี่ยนสีถ้าต้องการเป็นสีน้ำเงิน สมมติว่าต้องการเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ ก็กดโอเคนะครับ เวลาเราจิ้มนะครับ ก็ตั้งค่าเห็นไหมมันก็จะเป็นสีน้ำเงินเห็นไหมครับหรือต้องการเส้นใหญ่เราก็ตั้งค่าไปให้มันเป็นเส้นใหญ่นะครับ ส่วนใครที่ชอบใช้เป็นเส้นแบบ hairline นะครับ เป็นเส้นเล็กอย่างนี้นะครับ ก็ตั้งค่าตามที่ผมบอกนะครับ วันนี้นะครับ ผมสุทธินะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ มีทริคเล็ก ๆ มาแนะนำแค่นี้ สวัสดีครับ